กับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้ เรามาถึงบ้านพ่ออู๊ดนะครับ FC ครับผมนะฮะคือจะมาย้ำตัวเลขภูมิที่บ้านพ่ออู๊ดนะครับผมว่าจะเป็นแบบไหนว่าจะตรงกับตัวเลขภูมิที่อยู่วัดไหมนะครับผม ครับเราก็ตามถึงบ้านเลยนะครับ FC ครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับบางทีอาจจะเสียง ค่อยไปนิดนึงเนี่ยก็กราบขอโทษขออภัยเดี๋ยวทางช่องจะปรับปรุงนะฮะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้คอมเมนต์มานะครับผมไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของพ่ออู๊ดกันครับ
คือเพียงเลขแล้ว
เดี๋ยวเท่านึงว่าคันบ่แม่น75นี่มันจะเป็น517บ่
เอา โอ้
ซุมหนึงว่าบ่แม่น
อืม
เอาภูมิวัดกับภูมิบ้านไม่ตรงกันเหรอครับพ่อ
บ่ตรงกัน
โอ้
ภูมิอยู่วัดให้75บัดนี้พ่ออูดมานอนอยู่บ้านบ่ค่ะ
มานอนอยู่นี่มาถามผีนี่เขาว่ามันบ่แม่น75
อืม อืม
เขาจะมาหา
เดี๋ยวมันมีเฒ่าหนึงสวนขึ้นมาว่าคันบ่แม่น75นี่มันสิเป็น517เฒ่าหนึงว่าบ่แม่นเลย
อืม
517
กระสันบ่แม่น871 861บ่ตัวที่ให้แล้วนะว่า
อืม โอ้
861ก็บ่แม่น
อืม บ่แม่นจักตัว
เขาบอกเมื่อคืนนี่มัน461หลักร้อยมันเป็น4ว่า
อืมเอา
อืม
461
461กับ
461
แสดงว่าเลขเปลี่ยนใช่ไหมพ่อ
เลขมันเปลี่ยนหลักร้อยมันเปลี่ยน
หลักร้อยเปลี่ยน
อืม
เป็น461
อืม
461แต่ว่า61อยู่หม่องเก่าแม่นบ่
61อยู่หม้องเก่า
แต่ว่า4มาเพิ่มหลักอยู่หลักร้อย
แม่น4อยู่หลักร้อย
อืม อืม
4อยู่หลักร้อย
มานี้เลขล่างกันถามเขาอยู่เขาว่าบ่
อืม อืม
32นี่ก็บ่อันนี้เท่าไหร่
อ๋อ
ว่าที่บอกไป32กันบ่
ครับ
แม่น
อาจจะมีคนซื้อหลายแล้วบ่จัก
ก็บ่เป็นหยัง หามันโชคมันหมานเด้
ใช่ครับผม
แต่ว่าผู้ชายทวงมาอัน517
เขาว่าบ่แม่นมันมี3-4คนเขามาเถียงกันอยู่นี่ล่ะแล้วนั่งฟังเขาอยู่
อ๋อ อืม
เสียงมันอยู่เมื่อคืนเนี่ย
เถียง
เขาให้เปลี่ยนเป็น4ใช่ไหมพ่อ
461บ่แม่น 861
สี่ โอ้เป็น461
461
461 เน้นเลย
461 แล้ว 61หั่นอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
โอ
เออ้ 61ยังอยู่ตัวเก่า
ครับ
บัตรสองโตเด้พ่อ
สองตัวนี่เขาว่ามันบ่แม่น32เขาบอกใหม่นี่มัน93บุญบัดนี้
เออ
อืม
93
93 บอกไหม
อืม
93บอกใหม่
อืม
สองคืนแล้วจะมาอยู่นี่
อืม อืม
อืม แสดงว่าเลขเปลี่ยนยกชุดเลยนะพ่อเนาะ
ยันยกสุดเลย
อืม
ครับ
เฮ็ดจังไดผู้อันนั้นซื้อไปแล้วก็ลองเบิ่งเนาะเผื่อมันมา
อืม
แต่อย่าซื้อหลาย75ก็ได้
ก็
461ว่าติ
461
อืม
อันนี้ของแท้
ก็ คือสิบ่เปลี่ยนอีกดอกสังเกตเบิ่ง
เออแต่ว่า61ยังตัวเก่าอยู่
ตัวเก่าอยู่
เอา
อืม
สมมุติว่าเอาไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าคนละภูมิกัน
อืม
แม่น
ภูมิที่นี่ภูมิที่บ้านกับภูมิที่วัดนะ
แม่น
อืม
ครับผม
ภูมิอยู่บ้านให้461ภูมิอยู่วัดให้75บ่ค่ะมื้อนั้นก็32บ่
เอา
75
อืม
32
ล่างตัวใดก่อนผมบอกเมื่อคืน
93
อืม
93
เอา461กับ93นั่นล่ะ
ค่ะ
93
93 63
เอ้า
อันคุณพ่อคะ
เออเอา
มี FC ไอ้ฝากร่วมยังก่อสร้างหอสมุดวัดค่ะ
เออสิเข้าไปอยู่อีกจักนี่แหละใกล้ๆมือนี่แหละเดี๋ยวสิเข้าไปอยู่
อ๋อเพิ่นสร้างหอยังก่อหอสมุดบ่ค่ะ
อืม
หอสมุดแม่น
ครับ
บ่ทันแล้วแม่นบ่ค่ะ
บ่ทันแล้วผมกำลังสิเทพื้นอยู่
สาธุความกันครับพี่น้องสาธุน้ำเพิ่นนะครับ
ค่ะ FC
โอ้
สาธุคร
ฝากร่วมสร้างนะ
สาธุ
ับ
คะ
สาธุ
สาธุ
หอ
ครับ
น้ำ
เดี๋ยว
สมุดนะคะ
FC พี่น้อง
อนุโมทนาหลายเดี๋ยวสิไป
นี่แหละครับฝากมาทำทีมงานบ่ผู้ใดกับผู้หนึ่งก็ยังดีเนาะพี่
เพิ่นบ่ได้บอกชื่อมาแม่นบ่
ครับผม
น้องเนาะ
บ่ได้บอกชื่อมาบ่
บ่
เบิ่นบ่ได้บอกซื้อมา
เออเดี๋ยวสิเว้าให้พระอาจารย์ฟัง
ค่ะบ่ได้เอ่ยชื่อเพิ่น
เออบ่เอ่ยชื่อก็ได้
ค่ะเฮาก็
อืม
ลางเที่ยเพิ่นก็
สายบุญนะครับเนาะ
บ่อยากให้ออกชื่อก็มีจังซี้นะ
ครับ ครับสาธุครับผม
ได้อยู่บ่เป็นหยัง
ค่ะเพิ่นฝากมา200 บาทนะคะ
เออเดี๋ยวสิเว้าให้พระอาจารย์กับทายกฟัง
ครับ
ครับ
ค่ะ <laughs> ไปหา
สามารถฝากมาได้หมดนะครับในทีมงานนะครับผม
ไปหาอันพ่ออยู่วัดอยู่บ่เห็น ก็เลยนำมาฮอด
เอ้า
เออ
บ้านเด้ค่ะมื้อนี้
ว่าเก่า
มันลืม มันลืม
ขา ทีมรถ
เออขาทิ่มรถบัดนี้
ก็นี่ไงกลับหัว
หาถึงเลยเราอะ
โอ้กลับหัวเด้
เออ
กลับหัวเอากลับหัวเป็น 46 49นะ
461
อืมนี่
ครับ
461 491
มันสิ
เออ
นั่นเด้
บ่หลายตัว
เออบ่หลายดอก
บ่ตัวรองมันแหละพ่อ
ตัวรองมัน
มันมีแต่ 461
มาลืมกลับหัว
เออ
มัน
แหม
เออ
461นั่นล่ะ
ตัวใดก็
เฮาก็เน้นเด้อ
ชัดๆเจนๆเอาไหม
461เรียกว่า
461ล่างดีกว่าเนี่ย
93เขามาเปลี่ยน
93
แม่น
เขามาบอกมาขึ้นเนี่ยบ่
แม่น
ไอ้ยา
มีสองตัวเท่านั้นล่ะ
เขามาจากคน
อืม
4 5 คนพุ่นเขามาเถียงกัน
เอาตัวเน้นวงกลมไป
แสดงว่ามาเป็นกลุ่มเหมือนไงเลย
ให้เป็นกลุ่มเลย
ตัวเน้นคือ93เนาะ
มาโซเลกันยังดีเลย
93 เลขล่างเลขล่าง
93 เออ 461
วงกลมไว้เนาะค่ะ ตัวเน้น
อืม
461กับ93ตัวรอง 75 32 51
แม่นจ้ะ
อืม
763 491เป็นตัวรอง
32 32บอกโอ้ยสงสัยแต่ว่า FC สิซื้อไปแล้วนี่แล้ว
ซื้อแล้วล่ะครับ
ซื้อแล้วแล้วพ่อ
อ๋อ
ซื้อแล้วครับไม่เป็นไร
ฮะ
บ่เป็นหยังค่ะลางเที่ยก็มาตัวรอง
ครับพ่อ
อืม
พ่อก็เคยออก
ครับ
เขามาโซเลกันอยู่นี่บ่
มาอยู่นี่
อืม
มาโซเลกันอยู่นี่ ขึ้นเนี่ย
งวดหน้าอย่าฟ้าวให้ซื้อเด้อใกล้ๆมือค่อยซื้
โอ้เพิ่นว่าซั่นตั่ว
อย่านบ่ทันบ่
อืมย้านบ่ทัน
บ่ทันล่ะค่ะ
ครับกลัวไม่ทันครับพ่อครับ
อ๋อ
แม่นบ่ทัน
ลางเที่ยก็ออกอยู่ตัวรองของพ่อน่ะที่พ่อบ่มั่นใจน่ะ
แต่ว่าบอกอยู่บ้านเขาเจ้าก็ซื้อหลายเด้32 เจ้าของก็ซื้อคือกัน
อืม โอ้
<laughs>
<laughs> เจ้าของก็ซื้อกัน
ซื้อไปแล้ว
เออซื้อไว้แล้วเนาะเรียบร้อยแล้ว
ซื้อไปแล้ว
ซื้อไป
ครับ
เออย้านมันอั้น
แล้วอย่าไปถอนคืนเด้
บ่ถอนแล้วซื้อลอตเตอรี่
เอออย่าไป
เออซื้อ
โอ
ถอนซื้อลอตเตอรี่ไว้
ลอตเตอรี่
้
แล้ว
เออ
กับ
งวดนี้เขามากันจะคนเหมือนขึ้นในทางว่าอะไรแบบ
หาคน
หาคนมานั่งโซเลกันอยู่เนี่ย
มีแต่ผู้เฒ่าผู้ชายครับ
โอ้ผู้เฒ่าผู้ชายห้าคน
หาคน
มาหาอยู่นี่อืม
มาหาอยู่บ้านเลยนะพ่อเนาะ
ขนคิงลุกค่ะ
หา
เขามานั่งโซเลกัน
ครับ
อืม
เรื่องเลข
อืม
เลี้ยงเลข
พ่อคือว่าสิรื้อเรือน
บ่ทันรื้ออยู่มันตกหน้าฝนพอดีนี่
บ่
อ
บ่พ่อสิเฮ็ดหยัง
อืม
ืม
รื้อบ่ทันรื้อเฮ็ดใหม่ซื่อ
ค่ะรื้อเฮ็ดหยัง อ๋อย้ายออกหม้องเก่าหรือว่าย้ายเฮ็ดหม้องใหม่
เฮ็ดหม้องเก่านี่ล่ะเฮ็ดหม้องเก่า
อ๋อตัวเฮ็ดหลังคามันใหม่ รึเฮ็ดข้างๆมันใหม่
รื้อเบิดหลัง
เฮ็ดเสาเฮ็ดนี่มันใหม่
โอ้เปลี่ยนยกขึ้นใหม่หมด
เปลี่ยนยกใหม่
เออเพราะว่า
ยกใหม่หมดเลยอะพ่อ
มันต่ำมันต่ำ
โอ้เทิงมันต่ำแหน่เทิงไม้ปลวกเจาะแหน่ล่ะครับ
มันผุแน่
FC ครับเป็นไม้ยูคาบ่พ่อ
โอ้ยไม้สารพัดไม้
ไม้ยูคากับไม้ไผ่
เอาบัดนี้
มันมาเฮ็ด อิหยัง
บัดนี้อัน
อืม
อยู่ใต้นี่คือว่ามีผีสี่ตัว พ่อก็ยังสิเฮ็ดหม้องเก่าอยู่ติ
เฮ็ดหม้องเก่าอยู่ก็เขาเจ้าอยู่นำบ่เป็นหยังดอกก็อยู่นำกันบ่เป็นหยังดอก
โอ้อยู่นำกันกับผีอ๋อเฮ็ดให้ผีอยู่นำ
ผีกับคนน่ะบ่อยู่นำกัน
อยู่นำกันน่ะบ่เป็นหยัง
เพิ่นมี
อืม
ต่างคนต่างอยู่นะก็บ่เป็นหยังดอก
หมู่เป็นผี อ๋อ
เขาเจ้าก็อยู่นี่มาโดนแล้วก็ไล่หนีบ่ได้
โอ้อยู่
อ๋อ
ก็อยู่นำกันคือเก่า
เรือนนำกันไปเลยสร้างบ้านมาก็อยู่
เอาง่ายๆ ว่าซ้ำพี่น้องเฮาผู้หนึง
ก็แม่น
เพราะว่า
ก็ส่ำพี่น้องล่ะ
เขามาอยู่ก่อน
แม่นเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดหยังให้เราจักเที่ยดอก
อืมแม่นอีหลีเนาะอืม
ครับ
เพิ่นใจดีกับผีพร้อมเด้
ก็ อืมเออ
ก็อยู่
นี่บ่ได้ใจดีแต่กับคน
มาบอกเลขอีกต่างหากเนาะพ่อเนาะ
ก็อยู่นำ
เขาเจ้าแฮ่งให้โชคเราอีกพู้นน่ะ
ก็อยู่นำกันไปบ่เป็นหยัง
อืม
ครับผม
คือหูยินข่าวว่านั่งกินข้าวนำกัน ก็มี
กินอยู่ยามเขาเจ้าอึดเขาเจ้าก็ขอกินก็บ่เป็นหยังก็กินนำกันล่ะ
ครับ
อืม
บ่เป็นหยังดอก
อืม
คือพ่อนี่เป็นมิตรกับทั้งคนทั้งผีพี่น้อง
จักหน่อยบ่โดนเราก็สิไปเป็นอันนั้นคือกัน
อืม
โอ้ย
<laughs>
ต้นไม้เขาก็สิอยู่นี่กัน
เออ
ก็สิไปอยู่นำกัน
อย่าฟ้าวไปเด้อพ่อ
เออ <laughs>
พุ่นล่ะฮอดว่างมันนี่ล่ะ
เออ เออ
หดมาหดเช้ามันเปิดละติ
แม่น
เออห้ามไว้บ่ฟังดอกเนาะ
ห้ามไว้บ่ฟังดอก
ค่ะ
เออ
ไปคือเก่านั่นล่ะเราก็ได้
ครับผม อ่ะ
สี่
461
กับอีหยังก็
กับ93
461กับ93
แม่น
กลับเอากลับไปกลับมาเอานะครับ
อืม เออกลับไปกลับมาเอาหัวขึ้นหัวลงเอาครับ
กลับมา
FC ครับอืม
บ่ขึ้นบ่ลงแล้ว
อืม
สองตัวก็ซื้อแต่61นั่นล่ะ
บน บนหรือล่างครับพ่อ
บนเลขบนเด้หั่น461
เอา
461อะเลขบน
ครับ
สองตัวก็ซื้อแต่61แล้วบ่กลับหัวดอก
อื
โอ้
ซื้อซ้ำนั้น
ม
บ่กลับเลย บ่กลับหัวเลยบ่
ซื้อซ้ำนั้น ซื้อซ้ำนั่นล่ะ
อ้าวมันสิบ่เป็น91ติ
บ่น่าสิเป็นนะ 91นี่
ติ อืมเขาบอกจั่งใดก็จั่งซั้นล่ะแม่นบ่เอาตามเขาบอกเนาะ
บ่น่าสิมีนะ
โอ้
โอ
อืม้ อืม
มันน่าสิมีเก้า
บ่น่าสิมีเก้า
อืม อ้าว
461พี่น้อง
อืม
ก็เป็นแนวทางนะครับผม
เขามาเปลี่ยนหลักร้อยซื่อ
ครับ
ก็เปลี่ยนหลักร้อย
ตอนแรกเขาบอกหลักร้อยเป็น8ได้เนาะ
เออ
8 861ที่แรง
ตอนงวดมา861
แม่น
เขามาเปลี่ยนหลักร้อยซื่อๆ
แม่น
แต่ว่าพี่น้องท่านใดที่หา61ไว้แล้วก็ ดีใจนำ หามีโชคมีหมานเนาะ
อืม
ครับอ่ะก็ต้อง
แต่ว่า 32ก็หามีโชคมีหมาน
แต่ว่าเสี่ยงเบิ่งก่อนเด้อย่าฟ้าวไปซื้อคักโลดเดะล่ะ
ฮะ
อ๋อ
ครับ
มีฟ้าวซื้อคักว่าติ
ก็มีโอกาสหลุดคือกัน <laughs> บัดนี้
ครับก็ต้องขอบคุณคุณพ่อวันนี้ก็เป็น
แต่ผู้บอกยังพลาดเด้
บ่มีคำว่าหลายเด็กไม่ละ
แนวทางของพ่ออู๊ดนะครับผมแนวทางตัวเลขนะครับภูมิที่วัด กับภูมิที่บ้านนะครับครับผม พ่อบอกว่าเลขเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ FC ครับผมเอาอย่างไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้าน พิจารณาดูนะครับแต่ทางช่องก็เอาไว้อยู่นะครับผมเพราะว่าทางพ่ออู๊ดเนี่ยถ้าเปลี่ยนเมื่อไหร่นี่ จะเข้านะฮะ ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบแนวทางของพ่ออู๊ดนะครับ461นะครับผมที่มาใหม่นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ